โอเคนะผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะผมนะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเอาอ่า โกเอ่อโคโบสุ พี ซี ร้อยสามสิบไปช่วย รถเกี่ยวเจ้าช้างที่ติดนะครับนะก็ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้เลยแล้วกันนะผมนะสำหรับอ่าที่มันติดนะผมนะ <laughs> นะก็เดี๋ยวผมจะหันมุมกล้องให้ดูตอนขับแมคโครด้วยแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวดูกันเลยนี่เอาประมาณนี้แล้วกัน เออประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับผมนะ ประมาณนี้เสียงเพลงดังไปหรือเปล่าไม่น่าจะดังหรอกมั้ง โอเคนะทุกคนนะก็เดี๋ยวจะเอาขับให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับนะใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย แล้วกันนะผมเดี๋ยวก็วันนี้อืมไม่ได้เอาโกเบไปนะ <laughs> วันนี้โกเบพักวันนี้จะเอาโคบสุนะครับร้อยสามสิบนะครับ เอาตัวร้อยสามสิบไปดูดิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับถ้าขึ้นไม่ได้ ก็เดี๋ยวเอาตัว เอ่อร้อย เอาตัวสองร้อยไปนะผมนะก็ว่ากันไปนะครับนะ ไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมจะเดินไปได้ไม่ไม่ได้ขึ้นเทรลเลอร์นะหรือหรืออยากดูขึ้นเทรลเลอร์ อยากดูด้วยเหรอ ไม่ต้องดูหรอกมั้งนี่ใกล้ๆเองนะครับ นะใกล้ๆเอง มันไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะครับนะ นู่นใกล้ๆนะครับใกล้ๆใกล้ๆปึ๊บนะใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆนะไปไปไปเดินทางกันเลย ปึ๊บ นะไปกันเลยอันนี้ก็ปล่อยมันเดินไปตามธรรมชาตินะทุกคนนะก็ก็ว่าไปนะครับ นู่นอะหรือมันไกลอยู่วะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ให้ดูก็ได้อะฮะ เทรลเลอร์เราอยู่ไหนวะเนี่ยเทรลเลอร์เราอยู่ไหนวะเนี่ย เทรลเลอร์กูอยู่ไหนวะเนี่ยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทรลเลอร์เราอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมหาเทรลเลอร์ก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อเทรลเลอร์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  เทรลเลอร์แมคโคร เอานี่นี่นี่อ๋ออ๋อมันอยู่มันอยู่ข้างนอกครับผมอยู่ข้างนอกนะไปเดี๋ยวเราจะเอาจอยตัวนี้ครับเทรลเลอร์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูเผื่อมีบางคนอยากเอ่ออยากดูตอนขึ้นนะครับนะเพราะว่าคลิปคลิปที่เปิดตัวผมขึ้นแบบขึ้นช้ามากครับ นะโอเคเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับนะเอาเหยียบไปทั่วเอาเอาเหยียบเหยียบไป <laughs> เหยียบเอา เออไปไปไป นะครับจะขึ้นให้ดูมันขึ้นไม่ยากหรอกนะครับเพราะว่าเราเคยขึ้นอยู่แล้วเดี๋ยวมันขึ้นโล่งๆเลยแล้วกันครับ นะผมนะอ่า ไปเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันครับ ตึ๊บตึ๊บนี่โคบสุนะครับผมนะ ก็ขึ้นเอาจอยตัวนี้แหละเผื่อมีบางคนอยากให้ดูนะครับนะ ขึ้นมุมมองไหนดีเอามุมมองนี้เลยแล้วกันนะครับนี่เผื่อบางคนมีคนชอบมุมมองแบบนี้นะครับว่าขึ้นเทรลเลอร์ให้ดูหน่อยแต่มุมมองมันอาจจะไม่เห็นอ่ะมันต้องดู track ด้วย เดี๋ยวกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย มันต้องดู track ด้วยนะครับนี่นี่นี่เนี่ยมองเห็นแค่นี้แหละ track อะนะครับ <laughs> มองเห็นกันแค่นี้แหละเออ ปึ๊บ ถ้าเป็นวอลโว่ผมขึ้นได้นะครับ ปึ๊บอ่าเผื่อบางคนอยากดูม่วงนี้ไงนะครับ ปึ๊บโอเค ยกแล้วผมยกแล้ว ที่จริงถ้ารถของจริงต้องต้องดึงดึงเทรลเลอร์เข้ามานะครับ ดึงเทรลเลอร์เข้ามา ก็อันนี้มันเป็นรถในเกมนะครับก็ก็เลยเอาแบบนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะเนี่ยมันเบี้ยวอ่ะทุกคน เยอะมันเบี้ยวใช่ปะ โอเคขึ้นได้ละ <laughs> ขึ้นได้ละเอา กูมองไม่เห็น track นี่แหละที่สำคัญเอานี่นี่มองมอง track ได้แค่นี้นะครับนี่ นี่นี่นี่มองได้แค่นี้นะเนี่ยเห็นไหมนะ ผมมองเห็นแค่นั้นแหละแล้วจะดูฝั่งนู้นเอาดูฝั่งนู้นก็มองไม่เห็นเหมือนเดิม ไอ้บ้าเอ้ย มองไม่เห็น track นะครับ <laughs> ที่สำคัญ โอเคเอาเอาก็ว่ากันไปครับนะ ปื้อโอเค ปื้อมันมันไม่เหมือนขึ้นโกเบนะคันนี้จะขึ้นยากกว่านะครับดูมันมันเด๋อเดียงด่างเนี่ย <laughs> มันจะกระดึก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 ทำไมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหโอเคไปไปไป ปึ๊บโอเค ถ้าตกเทรลเลอร์ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ตรงหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยเบี้ยวใช่ป่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ะมา เนี่ยต้องหมุนมาแบบนี้แล้วก็ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค โอ้โห ขึ้นยากชิบหายเลยป่ะ <laughs> โอเคได้แล้วครับนะประมาณนี้แหละนะครับ ปึ๊บเอามาใครใครอยากให้ผมขึ้นให้ดูเนี่ยเอาผมขึ้นให้ดูแล้วดูความลำบากมันยากขนาดไหนนี่บ้าเอ้ย โอ้ยากชิบหายเลยนะครับ ปึ๊บแล้วเป็นร้อยสามสิบเลยนะครับนะ โอเค ไหนดูดิมาตรวจสอบดิตรงหรือเปล่าเอ้ยได้อยู่นะโอ้เยี่ยเบี้ยว <laughs> เฉียงเลย <laughs> เฉียงเลยครับผมนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไปกันเลย เดี๋ยวย้ายไปเลยครับนะ โอ้เป็นรถเล็กนะครับรถเล็กมันก็เลยอ่านี่สักหน่อยเอาเดี๋ยวขับจอยนี้แล้วกันนะครับเป็นรถเล็กนะครับ ก็อาจจะแบบตุบูตะบิหน่อยนะกันนะผม <laughs> ไปกันเลยไปกันเลยนะครับ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราจะ เอ่อทำการลงบริเวณแถวๆนี้แล้วกันนะครับทุกคน อ่าคือเราต้องไอ้นี่ด้วย เราต้องเขาเรียกว่าอะไรวะอ่าเดี๋ยวผมลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่าลงตรงนี้แหละ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยวลง ลงมุมมองภายนอกแล้วกันนะเวลาลงเนาะ นะครับ ลงมองภายนอกแล้วกันเนาะ อ่า คือขึ้นนี่มันยากมากนะครับ ไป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 ลงเอ้ยเบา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 ลูกพี่เบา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  มึงจะลงอะไรเร็วแท้ มึงอย่ากระเด้าดิลูกพี่ โอเคโอเคเออ ลงยากที่ไหนเลย โอ้ ปึ๊บโอเค เนี่ยผมประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ค้ำตัวนี้ครับเดี๋ยวเราถอยลงยีก่อน ปึ๊บเอ้าเข้าทำไมค้ำไม่ได้อ่ะ เอ้าเฮียทะลุเฉยเลย อะไรวะนะเอาค้ำดินก็ได้เอา ทะลุเฉยเลยบ้า <laughs> ให้ตายเถอะ เอาค้ำดินก็ได้เอา เอาเอาตายตายเอารอดปะเนาะเอาเอาเอารอดปะเนาะดิ รอดปะเนาะเอาเอาเออ เออเอ้ยตุดกระดกอีกโอ้ จะรอดด้วยเนี่ยวันนี้ มึงอันนี้จะมาช่วยเขาเนี่ยนี่จะมาช่วยเขาหรือจะให้เขาช่วยเนี่ย <laughs> ลูกพี่นะครับ โอ้โหจะมาช่วยเขาหรือให้เขาช่วยเนาะ โอเคครับเดินไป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  นะครับก็ว่ากันไปครับผมนะ มาดูว่ามันจะดันเขาขึ้นหรือเปล่าถ้าดันไม่ขึ้นก็ต้องเอาเอ่อ สองร้อยนะครับนะต้องเอาตัวโกเบสองร้อยนะมาช่วย หรือไม่ก็แคทเน็กเจนนะไอ้โกเบสองร้อยน่าจะขึ้นอยู่นะครับนะน่าจะขึ้นอยู่นะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับนะ ก็ว่ากันไปครับทุกคนนะอ่าโอเค ตอนนี้หลอดมันพังแล้วนะทุกคนนะ โอ้ยขึ้นบ่เนาะ น่าจะเอาเอาไปเกาะปากนะครับเกาะปากแล้วดึงขึ้นดูนะครับ นะ เกาะปากแล้วดึงขึ้นดู ขุดได้ไหมเนี่ย ขุดไม่ได้วะทุกคน เอาเดี๋ยวลองเอาอันนี้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไอเนี่ยมันต้องเอา ต้องเอาไอ้นี้ออกจากอุ้มอุ้มไอ้นี้ก่อนนะครับเอาข้าวออกจากรถแมคโครก่อนเฮ้ยมึงจะติดอะไรเนี่ยเอา เอาเอาเอา <laughs> กูติด โอ้ยหนัว นะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเอาเอาข้าวออกจากอุ้มก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ปึ๊บโอเค เดี๋ยวต้องเอารถมาใส่อ่ะเอาเอาเอารถเกี่ยวข้าวมาใส่แล้วกันครับเอารถเกี่ยวข้าวมาใส่เอาคันนี้แหละ นะครับเอาคันนี้มาใส่นะครับ คือมันอ่าขั้นตอนอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ <laughs> มึงไปขึ้นอะไรทับตรงนั้นนะกูจะขึ้นปอเจริญกระช่างเออ แล้วอันนี้เราก็เกี่ยวข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับปอเจริญกระช่าง ปึ๊บโอเค ไปเลยกระช่างปีนคณาครับทุกคน ปึ๊บค่อยๆขึ้นนะครับเวลาขึ้นอ๋ออย่างนี้ดิลูกพี่อย่างนี้ดิ ปึ๊บนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผม ปึ๊บเฮ้ยเฮียไม่ถึงแน่นอนเลยเนี่ยโอ้ อะไรวะเนี่ยมันต่ำเกินนะครับ โอ้ยแล้วไง โอ้โห มันน่าจะต่ำเกินเดี๋ยวเราลองเอาบุ้งกีแมคโครมาใส่ดูดิ เอาบุ้งกีแมคโครมาใส่ดูดิ อาจจะช้าๆนิดนึงนะทุกคนนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่ไงใส่ได้ใส่ได้นี่ไง ใส่ได้เนี่ยเออใส่ได้นะครับนี่ไง เนี่ย คือเราไม่สามารถเอาสิบล้อลงมาได้นะครับนี่ใส่ได้นะครับโอ้ได้เยอะด้วยนะ โอ้ยเฮียอย่าบอกนะว่าจะ ว่าได้หมดอุ้มเลยเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยได้หมดอุ้มเลยนะให้ตายเถอะซาร่า บุ้งกีเดียวได้หมดอุ้มเลย <laughs> โอ้ โอ้ อภินิหาร ศิษย์หลวงปู่คง <laughs> เฮ้ยอะไรวะโอ้โหหนึ่งอุ้มได้หมดหนึ่งอุ้มไม่น่าเชื่อว่าหนึ่งอุ้ม ไม่น่าเชื่อว่าจะหนึ่งอุ้มหนึ่งอุ้มได้แค่ครึ่งบุ้งกีครับไม่เต็มด้วยนะทุกคนนะ <laughs> ให้ตายเลย เดี๋ยวเราเราจะเทลงไอ้อุ้มคันนี้นะครับ เทลงได้หรือเปล่าเนี่ย เออเทเอ้ยเทได้ด้วย <laughs> เอออะไรวะเนี่ย <laughs> วิธีการถ่ายข้าวครับทุกคนถ่ายข้าวนะครับถ่ายข้าว มามาทีนี้ผมก็จะไปเอ่อเกาะลงนะครับ มึงไอเขียนตัวหนังสืออะไรวะเนี่ย ทีนี้ผมก็จะไปเกาะเอ่อเกาะหน้านะครับเกาะหน้าดึงขึ้นนะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ คนนะ เกาะหน้าดึงขึ้นแล้วกันนะครับ โอเค มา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 ก็ข้าวอาจจะเสียหายนิดนึงนะเพราะว่า ไอ มันตักฟางได้ไหมเปล่าวะเนี่ย ตักฟางได้ไหมเนี่ย เฮ้ยตักฟางได้ปะทุกคนตักฟางก็ได้ตักฟางขายได้ไหม ตักฟางขายดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> ตักฟางไปอุดร่องน้ำก่อนดีไหมเนี่ย โอเค โอเคผมจะเกาะเกาะนะครับผมนะผมจะเกาะอ่า ผมจะเกาะไอ้นี่นะครับ เกาะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เกาะบุ้งเกาะตัวหนวดมาเลยอะเออหนวดขึ้นเลยนะมันไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้นี่มานะครับเอาตัวสองร้อยนะครับ ปึ๊บโอ้โหไม่ขึ้นอีก ขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย เกาะหนวดเลยนะทุกคนนะเฮ้ย โอ้แตะนิดเดียวมันกระเด็นเลยวะเฮ้ยโอ้ไม่น่าจะได้แล้วดูทรงดูดิ โอ้ดูดิ มึงโดนต่อยหรือไงเนี่ยบ้าเอ้ย โอ้ไม่ขึ้นว่ะทุกคนไม่ขึ้นว่ะ อะไรวะเนี่ย ไม่ขึ้นว่ะ โอ้โห เนี่ยบอกแล้วว่าไอตัวร้อยสามสิบมึงช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะ มึงไม่พ้นสองร้อยเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันรถมันก็อาจจะดูบักๆหน่อยนะครับทุกคน ว่า เอาดูดิดูดิดูดิจะช่วยได้หรือเปล่าเอาดันตูดเอาพังช่างมันเอา ดันตูดเอา เออเอาดันตูดเอาพังช่างมันเอาไปเลยไปเลยไปเลยเอา เอาไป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 เอา เอาเหี้ยดันตูดไม่ได้อีกดันเครื่องเอาดันเครื่องเอา อ่า เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเอ้ยไปแล้ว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 เออไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่นะผมเอ๊ะอย่างน้อยมันก็ขึ้นอยู่ขยับอยู่นะครับ อย่างน้อยอ่ะ คือจมแบบนี้ไม่ไม่มีสิทธิ์ไอ้นี่นะไม่มีไม่มีสิทธิ์ดึงนะผมนะ ไม่เอ้ยไม่ไม่เขาเรียกไม่มีสิทธิ์ดิ้นนะไม่มีสิทธิ์ดิ้นต้องดันข้างล่างนะทุกคนนะ ปื้อไอ้เหี้ยบูมแม่งก็สั้นซะเหลือเกิน <laughs> บูมสั้นซะเหลือเกินดึงแป๊บเดียวก็สุดแล้วเนี่ย ให้ตายแต่ซาร่า เอ๊ะผมอยากขุดดินตรงนี้ออกได้มากเลยนะผมจะขุดออกแม่งให้หมดเลยเนี่ย ขุด ขุดฟางไปถมก่อนนะขุดฟางนะครับ ขุดฟางไปถมนะครับ รถแม่งรถโคตรช้าเลยทุกคน <laughs> รถอย่างช้าเลยนะครับ อือ เปิดอ่า จมมุกี้นะครับ เปิด โอ้ได้ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เอ้ย ได้ยี่สิบหกเม็ดไอ้ไรวะ <laughs> โอเคโอเคดัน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  เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วยัดเคขยับแล้ว เดี๋ยวแล้ว มามามา ค่อยๆนะผมค่อยๆนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้เออขึ้นแล้วเปล่าวะเนี่ย ต้องเอาให้ขึ้นนะต้องเอาให้ขึ้นนะ ไอ้ตัวร้อยหกสิบก็ช่วยได้อยู่นะครับ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ เออไม่ใช่ว่า ร้อยหกสิบว่าไปจมกับเขาด้วยนะไม่ใช่นะ เออขึ้นแล้ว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 โอ้ยตูดโอ้ยอย่าอู้ หน้าหลังกระแทกเลยเมื่อกี้ คือบูมบูมเราสั้นอ่ะอาร์มอาร์มเราสั้นอ่ะ โอ้โหกูน่าจะเอาสองร้อยมาว่ะ โอ้งัดงัดใต้ท้องเลยทุกคน โอ้พังหมดแล้วมั้งนี่ พังหมดแล้วมั้งนี่เอาเอาเอาพังหมดแล้วมั้งเนี่ย นะผมนะ โอ้ย ดัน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 ไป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  เออไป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  <laughs> โอเคได้อยู่ครับผมได้อยู่นะโอ้ลึกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ จมหนึ่งบุกกี้เลยครับ ขึ้นแล้วครับตอนนี้ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วนะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะว่าจะขึ้นหรือเปล่าว่าจะติดหรือเปล่านะครับ นะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เอ้ยเหี้ยโอ้โหเมื่อกี้ก็โดนไอ้นี่ <laughs> เมื่อกี้โดนรถเกี่ยวโอ้โห เออ มันต้องเอาดินหาดินมาถมอ่ะทุกคน เราจะไปเดี๋ยวเราจะไปเอาดินที่ไหนมาถมอ่ะ เอาฟางดีไหมเอาฟางมาถมดีไหม เราไปเอาเราจะไปเอาดินที่ไหนมาถมวะเนี่ยแล้วมันไม่ใช่รถเอ้ยเอาข้าวมาถมดีไหม เอาพวกเอ่ออ้อยพวกข้าวโพดอะ <laughs> นะครับ เออมันต้องเอาดินมาถมอ่ะ มันถึงจะได้เดี๋ยวผมลองไป สตาร์ทเครื่องดูก่อนแล้วกันนะตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยนะเจ้าช้างของเรา โอ้โหใช้เวลานานที่ไหนเลย นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับนะสตาร์ทเครื่องดู โอ้ยติดแล้วเว้ย นะครับผม ติดแล้วติดแล้ว โอ้ค่อยยังชั่วนะครับผมขึ้นเรียบร้อยนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าไอ้นี่มากเลยนะครับนี่เกี่ยวข้าวต่อ <laughs> เกี่ยวข้าวต่อไปเลย โอ้ต้องขอขอบคุณเจ้าโคมาสุมากเลยนะครับเฮ้ยมึงอย่าลงไปอีกดิ <laughs> จะลงไปอีกทำไมอ่ะ โอ้เกี่ยวข้าวต่อเลยครับผมนะ ขึ้นเรียบร้อยครับอืม โอ้ย ไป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  เรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้ สุดยอดไปเลยไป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 เอาขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นรีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลย นะครับรีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลย โอ้ขึ้นเรียบร้อยครับขอบคุณเจ้าโคมาสุมากเลยนะครับทุกคน นี่อันนี้รอยโคมาสุลงมานะครับปื๊ดนี่ โอ้โห ขึ้นเรียบร้อยครับก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะครับก็เสียหายแต่เอ่อ ก็เสียหายแต่ไอ้ไอ้เนี่ยที่ รถมันช่วยนะ <laughs> เสียหายตอนโคมาสุมันดันเนี่ย โอ้ลึกมากหลุมลึกมากเลยนะครับดูดิ หลุมลึกมากนะครับ โอ้โห ดูดิ โอ้โหจิ้มดูนะครับโอ้โหดูดิ ดูดิทุกคน โอ้ยหลุมจะลึกไปไหนอะลูกพี่ดูดิ โอ้ตายแล้ว โอ้โหลูกพี่ให้ตายเดี๋ยวเข้าครับ ไปไปเดี๋ยวกลับเลยแล้วกันนะผมเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เจ็ดนาทีโอเคเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ช่วยเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนนะ ก็สรุปว่าขึ้นนะครับเกือบไม่ขึ้นนะเพราะว่าโคมาสูมันงึกงักยังไงวะเลย นะครับเอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเอาไปขึ้นเทรลเลอร์กันแล้วกันครับ วันนี้ผมย้ายมาคนเดียวนะย้ายมาคันเดียวคนเดียว ขับทั้งเทรลเลอร์ขับทั้งเอ่อ ทั้งเทรลเลอร์ทั้งแมคโครนะครับ โอ้โหดูรอยรถดิ ไปเดี๋ยวเอาไอ้ไปเอา เอ่อโอ้โหดูคลองตัวนี้ ไปเดี๋ยวไปโคขึ้นให้ดูครับนะขึ้นยากอะขึ้นยากกว่าโกเบอีกยอมรับเลย ขึ้นยากมากนะครับ ถามว่าแค่นี้เดินมาได้ไหมเดินมาก็ได้นะนะ <laughs> แต่ก็อยากขึ้นให้คนดูนะเพราะว่า บางคนเขาอยากดูตอนขึ้นนะครับ โอเค นี่ครับก็อ่าไปเดี๋ยวไปขึ้นเทรลเลอร์เลย เดี๋ยวขึ้นมุมมองภายนอกแล้วกันครับเพราะมุมมองภายในเราดูแล้วนะครับ เออมองภายในมันขึ้นยากนะมันมองไม่เห็นแท็กนะมันมันไม่เหมือนของจริงที่เราจะมองในอิสระนะครับ อันนี้มันมองไม่อิสระเลยนะ ให้ตายแต่ซาร่า เปิดไปไปไป ขึ้นเทรลเลอร์ครับผมนะ เออโอเค ค้ำเลยครับเอ้ยไอ้เหี้ยค้ำไม่ได้เหรอ โอ้โหสัตว์ ถ้าเป็นรุ่นนี้น่าจะต้องเอ่อรู้สึก ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้บันไดนะ มันไม่น่าจะขึ้นได้ดูมันกระเด้งดึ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 งเลยเนี่ย แล้วองศาก็เบี้ยวหมดเอาเอาเอาดูดิไอ้เหี้ย โอ้ไม่ได้ขึ้นได้อะดูทรงแล้วนะครับ ก็เอา เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนผมจะเดินกลับแล้วกันนะไม่น่าจะขึ้นได้นะครับ รู้สึกว่าต้องใช้บันไดนะสำหรับรถคันนี้นะครับ <laughs> ต้องใช้บันไดแหละดูจากทรงแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับปึ๊บโอเคก็มีงานอะไรก็เรียกช่วยได้แล้วกันนะผมสำหรับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวเดินกลับเองเลย <laughs> กูไปง้อแล้วเว้ย นะครับเดี๋ยวเดินกลับเองเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายทุกคนนะครับผมชอบไปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม